วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการวอนนภา BCG COMMUNITY จากผลงานของผมนายภัคพลทวีวชัยกุล งั้นขอเริ่มการนำเสนอเลยนะครับ จากการสำรวจเมืองตลาดภายในบางแสน เราก็พบว่ามีพื้นที่ตลาดนัดหาดวอนนภาเป็นตลาดของชุมชนที่มีการใช้งานเพียงแค่ 2 วันจาก 5 วันเท่านั้น ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้ตั้งคำถามและสนใจว่าตลาดแห่งนี้มีกิจกรรมเป็นยังไง จึงทำให้เราได้ลงไปสำรวจและเห็นถึงร้านค้าที่หลากหลาย และคึกคืนเป็นอย่างมาก แล้วอีก 5 วันเป็นพื้นที่เปล่าอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ไหมว่าพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นอะไรได้มากกว่านั้นในอีก 5 วันที่เหลือ เราก็ได้สำรวจโดยรอบพื้นที่ตลาดและพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพหลากหลายด้าน ทั้งมีการเชื่อมต่อกับชุมชนชาวประมง เป็นพื้นที่กระจายสินค้าและเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชน หรือจะมีการเชื่อมต่อกับหอพักนักศึกษาและมหาลัยม.บูรพาที่มี skill ที่หลากหลาย และไม่ได้ห่างไกลจากพื้นที่มากนัก หรือจะเป็นพื้นที่ย่านกินดื่มบริเวณหาดวอนนภาที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ได้ และท้ายที่สุดก็เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่พักอาศัยของแหล่งงานจำนวนมาก จึงควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับพื้นที่บริเวณนี้เป็นโครงการวอนนภา BCG COMMUNITY ที่จะนำการเชื่อมต่อที่หลากหลายของคนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดเป็นพื้นที่แหล่งงานที่ทันสมัยสร้างศูนย์กลางชุมชนการค้าและการท่องเที่ยวใหม่ พร้อมกับยกระดับสินค้าทะเลแปรรูปของคนบางแสน เพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่เมืองแสนสุขอีกครั้ง โดยแนวคิดของเราคือการผสมผสานของ Bio Circular Green Economy เข้ากับการพัฒนา Community Center โดยเป้าหมายหลักที่เราให้ความสนใจจาก BCG จะเป็นในด้านของอาหาร การท่องเที่ยว ย่านสร้างสรรค์ หรือการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนผ่านโปรแกรมการพัฒนาดังนี้ โรงแรมที่อาจจะสร้างการท่องเที่ยวแบบใหม่เกิดขึ้นได้ สถานที่วิจัย ร้านค้าปลีก ร้านอาหารมูลค่าสูง พื้นที่เวิร์กช็อป ร้านกินดื่ม ทั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเติมเต็มพื้นที่โดยรอบที่จะเกิดขึ้นในโครงการ ความสัมพันธ์ของอาหารทะเลกับ BCG อาหารทะเลสดนำมาขายนำมาปรุงด้วยวิธีใหม่ๆ เพื่อยกระดับมูลค่าสินค้าร้านอาหารในตลาดหาดวอน นอกเหนือจากนั้นนำมาทำด้วยกรรมวิธีต่างๆ อย่างเช่นการตากแห้ง การรมควัน การดอง การทำน้ำปลาหรือปลาร้า เพื่อลดสินค้าเหลือทิ้ง หรือมีข้อกำหนดในการทำประมง เพื่อรักษาคุณภาพทะเลและเพิ่มมูลค่าสินค้ามากยิ่งขึ้น โดยผังแม่บทของโครงการจะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่หลังมีการพัฒนาโครงการวอนนภา BCG COMMUNITY ที่พลิกโฉมพื้นที่อยู่อาศัยรอบโครงการเปลี่ยนแปลงการใช้งานที่ดินเป็นอาคารผสมผสาน ที่รองรับกับการเข้ามาของแหล่งงาน ร้านค้าร้านอาหารสำนักงานที่เกิดขึ้นบนถนนเนตรดีซอย 5 ผ่านวิธีการพัฒนาดังนี้ การพัฒนาโครงการหลักอย่างวอนนภา BCG COMMUNITY ที่จะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชุมชนหาดวอน และส่งผลการเชื่อมต่อกับพื้นที่โดยรอบ โดยจุดแรกจะเป็นพื้นที่บริเวณถนนชมพูพันทิพย์ถึงพื้นที่ถนนเนตรดี เป็นการสร้างการเชื่อมต่อจากนักศึกษาเข้าสู่พื้นที่ ผ่านขนส่งสาธารณะจากการพัฒนาใหม่ และการจัดพื้นที่ถนนบริเวณซอยภิรมย์ชลสู่เนตรดีซอย 3 และ 5 เพื่อเชื่อมต่อนิสิตนักศึกษาผู้อยู่อาศัยในหอพัก และโครงการจัดสรรใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และการทำ design guideline ที่จะกำหนดพื้นที่บริเวณเนตรดีซอย 5 และถนนบางแสนสายล่างที่มีการเชื่อมต่อชุมชน และการกำหนดการพัฒนาชุมชนหาดวอน ผ่าน typology อาคารดังนี้ อาคารผสมผสาน 2 ประเภท โดยจะเป็น Commercial Building และ Apartment Mixed Use อาคารอยู่อาศัย 2 ประเภท เป็นที่อยู่อาศัย Low Income Mixed Use และ Middle Income ในพื้นที่ จะทำให้มีผู้ใช้งานใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งพนักงานโรงงาน นักวิทยาศาสตร์ ผู้ประกอบการ นักศึกษาจบใหม่ เชฟ และนักท่องเที่ยวใหม่ๆ เข้ามาสู่พื้นที่จากการพัฒนาโครงการนี้ โดยทิศทางจาก BCG กับโครงการทั้งในด้านของอาหาร ด้านเมืองสร้างสรรค์ และการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ จะเกิดขึ้นในพื้นที่โครงการทั้งหมด โดยต่อมาจะเป็น detail plan ของโครงการที่จะแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อพื้นที่โดยรอบผ่านขนส่งสาธารณะ จากมหาลัยและเห็นถึงการใช้งานของอาคาร โดยจุดมุ่งหมายของพื้นที่สามารถรองรับการใช้งานหลากหลายด้าน อย่างเช่นพื้นที่ wet zone ก็สามารถเป็นพื้นที่สำหรับการจัดตลาด และเป็นพื้นที่เวิร์กช็อปของชุมชนในการทำกิจกรรมร่วมกับสถานที่วิจัย หรือจะเป็นพื้นที่พลาซ่าที่สามารถรองรับการเป็นพื้นที่นันทนาการของชุมชน พื้นที่กิจกรรมกลางแจ้ง พื้นที่ตลาด งานนิทรรศการของบางแสนได้อีกด้วย หรือจะเป็น co-working space ที่มีส่วนเชื่อมต่อสำนักงานและสถานที่วิจัย และอาจมีกิจกรรมร่วมกับนักเรียนนักศึกษา หรือตัว retail ร้านค้าร้านอาหาร จะเป็นร้านอาหารประเภท Fine Dining หรือโอมากาเสะจากสินค้าที่ชาวประมงจับได้เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า Isometric จะเห็นถึงภาพรวมกิจกรรมโครงการที่พัฒนาให้เกิดความยั่งยืนของตัวอาคารประหยัดไฟ และพื้นที่สีเขียวย่อยๆให้คนวอนภา และมีการใช้งานที่แตกต่างตามช่วงเวลาเช้าเที่ยงเย็นของแต่ละวัน โดยในช่วงเช้าจะเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมของชุมชน หรือตอนบ่ายจะเป็นพื้นที่ที่รองรับกับการทำกิจกรรมตลาด ทั้งภายในหรือภายนอก และตอนเย็นจะเป็นพื้นที่ย่านกินดื่มหรือรองรับการจัดกิจกรรม Creative District ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ โดยจะเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้า กลางวัน และเย็น การใช้งานพื้นที่พลาซ่าผ่าน Sculpture Cube สำหรับในการทำกิจกรรมที่ต่างออกไปในแต่ละช่วงเวลา ผ่านการต่อประกอบตามการใช้งาน โดยจะเห็นถึงศักยภาพของโครงการที่จะเปลี่ยนบทบาทพื้นที่โดยรอบ และการกำหนดทิศทางพัฒนาในให้สอดคล้องกับการพัฒนาโครงการวอนภา BCG COMMUNITY โดยการกำหนด design guideline แรกจะเกิดขึ้นบนถนนเนตรดีซอย 5 ที่จะพัฒนาให้พื้นที่มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นถนนเส้นหลักแทนถนนบางแสนสายล่าง บริเวณชุมชนหาดวอนนภา เนื่องจากอาจทำให้เกิดการพัฒนา gentrification และทำลายความเป็นชุมชนไปเลย เลยอยากเสนอให้เกิดการพัฒนาบนถนนเนตรดีซอย 5 แทน เพื่อเปลี่ยนเส้นทางสัญจรหลักและสร้างผลประโยชน์ให้กับชุมชนและโครงการอีกด้วย ผ่านการควบคุม 4 ประเภทด้วยกัน ผ่านการกำหนด Build to Line การพัฒนาทางเท้าให้ง่ายต่อการสัญจร ระยะของต้นไม้และร่มเงา การเชื่อมต่อกับอาคารดั้งเดิม Design Guideline ต่อมาจะเป็นการพัฒนาพื้นที่เชื่อมต่อไปถนนบางแสนสายใต้ ที่มีการเชื่อมต่อกับชุมชนวอนนภา โดยมีการปรับเปลี่ยนถนนให้เป็น Sharing Street ที่มีการใช้งานในช่วงเวลาต่างกัน เพื่อชะลอรถก่อนจะเข้าไปในชุมชนวอนนภา โดยจะมีการกำหนดระยะต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงาในการเดินเท้าและระยะป้ายต่างๆ ให้อยู่ในระยะการมองเห็นในการใช้งานในแต่ละช่วงเวลา โครงการวอนนภา BCG COMMUNITY เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับเมืองบางแสนผ่าน SDG ได้ถึง 5 ด้าน ทั้งในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารที่มีคุณภาพ การสร้างแหล่งงานผ่านโครงการ BCG และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน การสร้างประมงที่มีคุณภาพยั่งยืนผ่านการทำวิจัยร่วมกับชุมชน และท้ายที่สุดโครงการของเราวอนนภา BCG COMMUNITY ก็เป็นโครงการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับคนวอนนภาได้แสนสุขมากขึ้นไปอีก ขอบคุณมากครับ